เริ่มแล้วเทศกาลอาหาร Suan Kaew Food Festi-Wat 2 สวนแก้วรวมพลังวัฒนธรรมอาหารครั้งที่ 2 ณ วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี เทศกาลอาหารเพื่อผลักดันผลิตผลท้องถิ่นสู่เมนูระดับโลก สนับสนุนร้านอาหารอร่อย สดสะอาดปลอดภัย มีคุณภาพได้มาตรฐาน สวนแก้วChef 5 Star หรือสวนแก้วเชฟ 5 ดาว ออกบูธจำหน่ายทั้งอาหารคาวหวาน และเครื่องดื่มกว่า 100 เมนู ให้ผู้เที่ยวภายในงานได้ช้อปปิ้งแบบอิ่มอร่อยในราคาสบายกระเป๋า โดยปีนี้จะจัดขึ้น 3 ช่วงนั่นก็คือ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม และ 8-9 มีนาคม และช่วงสุดท้ายก็คือวันที่ 27-31 มีนาคม 2568 โดยจะเปิดตลาดให้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิการวมทั้งสิ้น 12 วัน โดยไฮไลท์จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ 1 2 29 และ 30 มีนา กับ Special Dish by Chef การรังสรรค์เมนูเซตพิเศษจากเชฟชั้นนำยกระดับผลิตผลจาก Local สู่ World Class
ค่ะก็งานครั้งนี้นะคะเป็นการต่อยอดจากปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเราก็ ใช้ในคอนเซปต์ของ Chef Table แล้วก็เทศกาลอาหารเช่นกันนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ปรับเป็น Special Dish by Chef แตกต่างกันยังไงนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเสิร์ฟต้องเสิร์ฟพร้อมกันนะคะ แล้วก็ต้องใช้ทีมงานในการทำงานเนี่ยพร้อมกันเยอะมาก ปีนี้เปลี่ยนรูปแบบเหมือนเราไปร้านอาหารค่ะ ท่านไหนพร้อมร้านเปิด 11 โมงนะคะ เดินเข้าไปเลยนะคะ 4 ท่านพร้อมเชฟทำให้ทานเลย แต่ว่าอาหารก็ยังจะเป็นเซตเดิมนะคะ เพื่อการที่จะควบคุม คุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรของทางวัดสวนแก้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของงาน Special Dish by Chef เนี่ย สามารถซื้อบัตรเพื่อร่วมทำบุญได้นะคะ ราคาเซตละ 899 บาทนะคะ จะมีจำหน่ายแล้วก็มีเข้ามาให้ทานเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็คือวันที่ 1 2 และ 29 และ 31 มีนาคมนะคะ ในส่วนของงานเทศกาลอาหารนะคะ ปีนี้เราได้ร้านดังๆ ทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งหมด 33 ร้านค้านะคะ และผ่านมาตรฐานความอร่อยสวนแก้วเชฟ 5 ดาวที่สำคัญภายในงานไม่มีเมนูไหนซ้ำกันเลยนะคะ ดังนั้นทุกท่านจะได้มาชิม 100 เมนูอร่อยไม่ซ้ำกันค่ะ
ในส่วนของทางผู้ว่าล่ะคะวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าจังหวัดนนทบุรีของเราโดยเฉพาะที่วัดสวนแก้วเนี่ยมีพื้นที่ในการทำการเกษตรมากกว่า 300 ไร่ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรก็เป็นที่ทราบดีว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน อันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องเกษตรกร วัดสวนแก้วแห่งนี้เนี่ยนะครับจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นต้นแบบในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น ซึ่งก็จะทำให้พี่น้องประชาชน เกษตรกรทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะนำแนวคิดเหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่วัดแห่งนี้ก็จะเป็นต้นแบบที่สำคัญ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยการจัดงานในครั้งนี้นะครับจะเป็นการโปรโมทนะครับสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรี จะทำให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ
ถ้าในส่วนของความคาดหวังนะคะ ต้องเรียกว่าเกินคาดแล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนของเทศกาลอาหารเนี่ย30 กว่าร้านค้าเนี่ยที่มาโดยไม่ซ้ำกัน แล้วก็ยอมรับในกติกาเนี่ยเต็มตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่บอกกล่าวเล่าต่อของแต่ละที่ เราไม่ได้บอกว่ามางานนี้ขายดีมากหรือดีมาก แต่ทุกท่านอ่ะเหมือนมองเห็นตรงกันว่าเราได้มาทำบุญกับวัดสวนแก้ว ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับวัดสวนแก้วนะคะ ส่วนงานที่เป็น Special Dish by Chef นะคะ สิ่งที่เราจะคาดหวังก็คือว่าคาดหวังให้ประชาชนทั่วไปบุคคลที่ได้รับรู้ข่าวจากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ มาสนับสนุนซื้อบัตรนะคะของ Special Dish by Chef กันเยอะๆ เพราะว่ารายได้เนี่ยอย่าลืมว่าค่าผลผลิตทางการเกษตรเราก็จ่ายให้วัดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของรายได้จากการหักค่าใช้จ่ายก็นำถวายวัดนะคะ มางานนี้นอกจากได้ช่วยยกระดับผลผลิตทางการเกษตรของวัดแล้วนะคะ ยังได้อิ่มบุญ ยังได้อิ่มท้องอีกด้วยนะคะ แล้วก็มาช่วยสนับสนุนบัตร Special Dish by Chef กันเยอะๆค่ะ
อยากให้พี่อ้ำช่วยการันตีหน่อยค่ะว่าแต่ละร้านที่เราคัดมาเนี่ยคือมันเด็ดจริง ๆ เด็ดแน่นอนคือใครเข้ามาคือชิมปุ๊บอร่อยทันที
ครั้งที่แล้วนะคะ เราสร้างมาตรฐานความอร่อยขึ้นมา เราเรียกว่าสวนแก้วเชฟ 5 ดาวนะคะ คือเชฟต้องชิมทุกเมนู และเชฟทุกคนที่ชิมจะต้องให้ผ่าน ถ้าไม่ให้ผ่าน เพราะอะไรให้ไปปรับกลับมานะคะ ส่วนใหญ่ จริงๆทั้งหมดเลย ผ่านหมดเลยนะคะ พอรอบนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ พอมาถึงนะคะ ทุกคนจะรู้เลยว่าเมนูที่ต้องเตรียมมาให้เชฟ และเมนูที่รสชาติแบบนี้หน้าตาแบบนี้จะต้องมีขายในวันงานทุกวันนะคะ ดังนั้นผ่านมาตรฐานสวนแก้วเชฟ 5 ดาวทุกร้านแล้วรับรองว่าอร่อย และที่สำคัญราคาไม่แพง เนื่องจากอะไรคะ งานนี้งานวัดค่ะ เราไม่ได้เก็บค่าบูธแพง เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่สูง ถามว่าในรูปแบบการจัดงานของการแบ่งเป็น 2 ช่วง ผู้จัดแบกรับค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าการจัดงานช่วงหนึ่งเจอพี่น้องสื่อมวลชนใช่ไหมคะ ช่วงที่2เนี่ยเราจะยังไงดีในการที่จะโปรโมทให้คนมาในช่วงที่ 2 แต่เรายินดีที่จะทำเนื่องจากว่าปัญหาที่เราเจอในการจัดงานเทศกาลอาหารต่างๆ ในที่อื่นๆนะคะ ก็คือเวลาไปยิงยาว 10 วันเนี่ยช่วงกลางเนี่ยร้านค้าบอกเลยขายไม่ออกขายไม่ได้ เขาจะมาได้อีกทีก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือน หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ ยิ่งถ้าเป็น นอกเหนือเขตที่เป็นชุมชนใหญ่ๆอะค่ะ ขายได้คือช่วงสิ้นเดือนเท่านั้นนะคะโอเคเลยเป็นที่มาว่าต้นเดือนนี้จัดครั้งหนึ่ง5วันสิ้นเดือนนี้จัดอีกครั้งหนึ่ง5วันนะคะดังนั้นรบกวนมาได้2ช่วงเลยในช่วงกลางเดือนนี้นะคะมาถึงวัดสวนแก้วมีอะไรให้จับจ่ายใช้สอยตลาดสด ผักและผลไม้ตามฤดูกาลนะคะสนับสนุนได้เลยนะคะวัดมีมาเติมให้ทุกวันตอนนี้สวนผลไม้นะคะไล่มาละอันไหนสุกน้ำดอกไม้ใช่ไหมคะอันไหนดิบ ทาง เชฟเนี่ยรังสรรค์เป็นเมนูเป็น แกงส้มใช่ค่ะวันนี้เราก็เตรียมให้พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะก็จะเป็นเซตผักสดแล้วก็น้ำแกงส้มมะม่วงเยกล่ำนะคะนำไปทานกันทั้งหมดทั้งมวลทำขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดผลผลิตทางการเกษตรของวัดสวนแก้วทั้งสิ้นเลยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ท่านผู้ว่าฝากเชิญชวนเลยค่ะ
ครับก็ฝากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เรียนยืนยันว่างานครั้งนี้เนี่ยมี33ล้านอาหารประมาณ100ชนิดเนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นคนชอบชิมชอบทานยืนยันว่าที่มาอยู่ในงานในครั้งนี้เนี่ยนอกจากผ่านการชิมของเชฟนะครับที่ได้มีการชิมและมีการปรับแก้ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเนี่ย นะครับผมยืนยันว่า ท่านจะประหยัดเวลาแล้วได้มาสัมผัสกับของอร่อยนะครับในงานนี้นะครับยืนยันว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนที่สำคัญไปกว่านั้นนอกจากจะอิ่มท้องแล้วเนี่ยยังอิ่มบุญนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศความเป็นวัดที่มีความร่มรื่นนะครับยืนยันครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนได้มา เที่ยวงานในครั้งนี้แล้วก็จะเป็นอีกประสบการณ์ใหม่ของชีวิตนะครับสำหรับตลาดที่มีอาหารอร่อยๆอยู่ในสถานที่ที่มีความเหมาะสมเช่นนี้ครับ